ขั้นตอนการทำนะคะ เราจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ Facebook เท่านั้นค่ะ ในการเพิ่มไลค์ และต้องบอกเลยนะคะว่าวิธีนี้รอยอดไม่นานด้วย เดี๋ยวในคลิปนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ายอดขึ้นจริงไม่ตกตาแน่นอน และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ วิธีนี้ยังปลอดภัยนะคะ ถูกต้องตามหลักของ Facebook ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าไม่ผิดกฎนะคะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook กันค่ะ ก็คือทำไปแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนหรือว่า Account ปลิวนะคะ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าโดยส่วนตัวนะคะ อุ้มเองทดลองทำไปแล้วหลายครั้ง Account ก็คือปลอดภัยดีค่ะ เอาละค่ะ ยังไงก็อย่ารอช้าเลยเนาะ เราไปดูพร้อมๆกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ไปกดเพิ่มเพื่อนกันก่อน เปิดโปรแกรม ไลน์ ขึ้นมานะคะ ไปตรงเพิ่มเพื่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็พิมพ์ at sign pump follow ค่ะ ใครพิมพ์ไม่เป็นก็ดูด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ อุ้มขึ้นให้ดูแล้วนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็มาเริ่มคุยกับแอดมินได้เลยเนาะ ซึ่งการไลค์แฟนเพจ Facebook นะคะ จะมีให้เราเลือก สอง แบบเนาะ ประเภทแรกนะคะ จะเป็นบัญชีคนไทยล้วน ประเภทที่สองนะคะ จะเป็นบัญชีคนต่างชาติ วันนี้นะคะ อุ้มขอเลือกบัญชีคนต่างชาติค่ะ บัญชีคนต่างชาติก็คือหมายถึงเป็นคนต่างชาติมาไลค์เรานะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็นคนไทยมาไลค์เราค่ะ และนี่ก็คือโปรไลค์แฟนเพจ Facebook ต่างชาตินะคะ เพื่อนๆ เริ่มต้นนะคะที่ หนึ่งร้อย ไลค์นะคะ เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ไปจนถึง สองหมื่น ไลค์กันเลยทีเดียว ในวันนี้นะคะ อุ้มเลือกที่ หนึ่งร้อย ไลค์ค่ะเพื่อนๆ พอเราเลือกราคาเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เราเนาะ เป็นรูปภาพ คิว อาร์ code ค่ะ เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยเพื่อนๆก็แค่เซฟรูปภาพนี้ค่ะ ลงเครื่องนะ จากนั้นก็นำภาพนี้นะคะ ไปเปิดในแอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะ โอนเงินเสร็จแล้วก็อย่าลืมแจ้งสลิปให้กับแอดมินนะคะ ขั้นตอนต่อไปอุ้มจะไปสอนวิธีการส่งลิงก์แฟนเพจของเราให้แอดมินค่ะ เราไปดูกันเลยเริ่มจากไปที่หน้าเพจค่ะ กดจุดสามจุดนะคะ จากนั้นนะคะเลื่อนลงล่างสุดค่ะ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า copy link นะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ เท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการคัดลอกลิงก์เสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้เรานำลิงก์ที่ได้เนี่ยมาวางในแชทไลน์ส่งให้แอดมินแบบนี้เลยนะคะ ก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินเนี่ยจะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเก่าของอุ้มเนี่ยมีอยู่ที่ สองจุดสอง พันไลค์นะคะ เราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยหลังจากนี้ค่ะ ยอดเริ่มนะคะ มีอยู่ที่ สองจุดสอง เค ไลค์ หรือประมาณ สองพันสองร้อย ไลค์นะคะเพื่อนๆ อุ้มจะ refresh หน้าจอแบบ real time นะคะ เพื่อนๆสังเกตยอดที่ขยับขึ้นได้เลยนะ รอไม่นานนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ยอดขยับไปที่ สองจุดสาม เค ไลค์แล้วค่ะ ขึ้นไวมากๆเลยนะคะ ยอดแถมขึ้นเนียนๆนะคะ ไม่โป๊ะด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาดูได้ด้วยนะ ว่าใครบ้างนะคะ ที่มากดไลค์เราหรือ follow เราเนาะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook จากในคลิปนะคะก็จะเห็นแล้วค่ะว่าจำนวนคนมาไลค์แฟนเพจของเราเพิ่มขึ้นจริงนะคะ แถมจากที่จับเวลาเนี่ยในหนึ่งนาทีนะคะ ยอดไลค์ Facebook ทยอยขึ้นแล้วค่ะ เนื่องจากร้านนี้นะคะเขาใช้ระบบแบบพรีเมียมเลยในการเพิ่มไลค์ให้กับเรานะคะ ดังนั้นก็คือมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าทุกงานที่ได้จากร้านนี้นะคะ มีคุณภาพอย่างแน่นอน หากคนไหนสนใจนะคะ อย่ารอช้า รีบทักไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอท pump follow รายละเอียดตามด้านล่างเลยค่ะเอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ